โอมชานติ วันนี้วันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวานให้ทำธุรกิจอย่างเดียวกันกับที่พ่อทำในการทำคนที่ไม่บริสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ เพียงเท่านี้ลูกก็จะได้นั่งอยู่ในหัวใจของพ่อได้ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่สามารถซึมซับคุณธรรมได้อย่างง่ายดาย คำตอบลูกผู้ที่เอาโยคะสติปัญญาของเขาออกจากเพื่อนและญาติเก่าๆและโลกเก่า ของเขาและจะมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดจะสามารถซึมซับคุณธรรมทั้งหมดนี้ได้พวกเขาไม่เคยประณามใครหรือทำหัวใจของใครให้เสียหายไป พวกเขาทำตามพ่อได้อย่างสมบูรณ์ พวกเขาได้ให้การพิสูจน์ของงานรับใช้ที่พวกเขาได้ทำโดยการทำคนน่าเกลียดให้สวยงาม คนที่เค็มๆให้อ่อนหวานและคนที่ไม่บริสุทธิ์ให้กลับมาบริสุทธิ์ พวกเขาจะคงอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา นี่คือ คุณธรรมที่สูงส่ง ที่พวกเขาได้ซึมซับขึ้นมาในชีวิตที่จะสามารถทำคนอื่นนั้นให้บริสุทธิ์และอ่อนหวาน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงให้การพิสูจน์ของสภาพไต่เต้าของลูก จงเอาการติดยึดของลูกออกจากทุกๆคนแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะทำงานรับใช้ ตรวจสอบตัวลูกเองอย่าได้ประณามคนอื่นหรือทำหัวใจของคนอื่นให้เสียหายอย่าได้แสดงการกระทำที่ไม่บริสุทธิ์ใดๆ จุดที่สองจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาเหมือนกับพ่อทำความเพียรพยายามที่จะมาเป็นเหมือนกับเพชรจากที่เป็นเปลือกหอย ให้รับใช้ที่จะทำ คนที่เป็นน้ำเค็มให้อ่อนหวานนั่นก็คือทำคนที่เค็มๆนั้นให้อ่อนหวานพรสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกจงเป็นผู้ที่ไร้ความกังวลตลอดเวลาและเพิ่มพลังการตัดสินใจของลูกโดยการรักษาความสมดุลของกรรมและก็โยคะ สามขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างไร้กังวลตลอดเวลาและเพิ่มพลังการตัดสินใจของลูกโดยการรักษาความสมดุลของกรรมและก็โยคะ ผู้ที่สติปัญญาสามารถที่จะทำการตัดสินได้อย่างถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม จะสามารถคงอยู่อย่างไร้ความกังวลได้ เพราะปัญหาและสถานการณ์กำลังจะคับขันมากขึ้นมากขึ้น ในเวลาเช่นนั้นถ้ามีความสมดุลของกรรมและโยคะแล้ว ลูกต่อมาก็จะสามารถข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยพลังการตัดสินใจของลูกได้ เพราะการมีความสมดุลนี้ลูกจะไม่มี คำถามที่ประหลาดใจใดๆเกี่ยวกับพรที่ลูกได้รับจากบัพดาดา คำถามเช่นว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นลูกนั้นจะมีศรัทธาอยู่เสมอว่ามีประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น คติพจน์ในวันนี้จงเอาความอ่อนหวานของทุกความสัมพันธ์จากพ่อผู้เดียวและอย่าได้จดจำใครอื่นใด ซ้ำ จงเอาความอ่อนหวานของทุกความสัมพันธ์จากพ่อผู้เดียวและอย่าได้จดจำใครอื่นใดอัจฉะโอมชานติ